ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม KONGTAB คุยเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะลองจำลองการเป็นแมลงสาบหัวขโมย1วันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ว่าผมจะลองจำลองการเป็นแมลงสาบหัวขโมยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับว่าแมลงสาบหัวขโมยคืออะไรนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับ มันก็คือเกม POV You are in my house นะครับ ก็คือถ้าแปลง่ายๆนะแปลแบบตรงตัวเลยครับ คุณคือแมลงสาบในบ้านของฉัน POV นั่นเองนะครับ ก็คือ Simulator นั่นแหละครับ หน้าที่ของเกมนี้นะครับ คือการให้เรานะครับไปขโมยของนะครับจากบ้านของนายคนนี้นะ ที่กำลังนอนหลับอยู่อย่างสบายใจนะครับ ไม่รู้ว่าขโมยเข้าบ้านนะแล้วก็ให้เราไปหาของตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองพูดชื่อคร่าวๆนะ banana โดนัทคุกกี้ป๊อปคอร์น lollipop twist twist อะไรเนี่ยครับ แล้วก็อะไรเนี่ยนะครับ ก็ให้เราไปขโมยมาให้ครบตาม list นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเพื่อนผมนะครับได้เอาของตาม list เนี้ยมาเกือบหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ banana กับ twist อะไรเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามันอยู่ไหนนะขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือการหาของนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมนะครับที่เป็นแมลงสาบในวันนี้นะครับ ก็ต้องไต่ตึกไปหาของนั่นเองนะครับ ยิ่งกว่าสไปเดอร์แมนอีกนะ ว้าว มีคุณนายที่ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนอนตรงนี้คนหนึ่งนะครับประตูนี้ก็ไม่สามารถออกได้นะครับ แล้วก็ต้องหาของต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เราต้องหา banana ในนี้ครับ ก็คือเป็นผลไม้ชิ้นหนึ่งนะครับที่ชื่อกล้วยนะ แล้วผมจะพูดทำไมนี่ ตอนนี้นะครับคือผมหาไม่เจอเลยนะ บ้านมันใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชมในนี้เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้อง ปีนบันไดเข้าไปนะ เอ้ยปีนบันไดขึ้นไปสิ ข้างๆผมนี่มีสเก็ตบอร์ดอยู่ด้วยนะครับ สงสัยบ้านนี้เขาน่าจะชอบเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะ มีอยู่ถึง2อันเลยนะครับ นี่เราเจอเพื่อนเราแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอ banana เลยนะท่านผู้ชม หรืออยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่มีนะครับท่านผู้ชม ในระหว่างนั้นนะครับ ถ้าผมเจออันที่1เนี่ยผมก็จะหยิบอันที่1มาด้วยนะครับ น้อง banana อยู่ไหนนะ คือเกมนี้นะครับ เราได้แค่ปีนนะ อันนี้ไง banana เราไม่สามารถบินได้นะครับ เกมนี้ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลย แต่ตอนนี้ผมเจอ banana แล้วครับ แต่เป็น banana แค่เปลือกนะไม่รู้มันสามารถใช้ได้กับ banana นี้หรือเปล่านะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามัน banana นี้มันแปลว่าเปลือกได้ด้วยหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองใส่กันไปดูนะครับ เวลาใส่เนี่ยมันจะมีเสียงติ้งขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ผมเปิดเสียงแล้วนะ เดี๋ยวให้ดู แต่ความยากของมันคือวิธีเอาขึ้นเนี่ยจะเอาขึ้นยังไงครับ เนี่ยขึ้นได้แล้ว อู้เสียโอ้นี่ไงครับ ตรง list banana ขึ้นแล้วนะครับ ก็เป็นอันภารกิจเสร็จสิ้นแต่เหลืออีกอันนึงนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แต่ตอนนี้เขาก็กำลังลำบากลำบนกับการยกขนมปังขึ้นไปกันอยู่นะครับ นี่คือเขายกกัน2คนเลยนะท่านผู้ชม ตาม list นี้เขาก็เอาไปหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ไออันแรกนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะเราไม่สามารถโดนคนได้นะท่านผู้ชม ผมก็ลืมบอกไปเดี๋ยวผมจะลองโดนให้ดูนะ นี่นะโอ้แค่โดนเท้านี่ตายแล้วนะครับ สงสัยเขาแบบเขาน่าจะเอา stand มาทุบเรานะครับ เวลาเขานอนนี่เขาน่าจะมี stand ดูแลอยู่ แต่เราเกิดใหม่นะครับท่านผู้ชม แล้วมันคืออะไรนะครับ อันแรกนะ นี่ผมไม่รู้ อ๋อ enjoy นะอ๋อเขาให้เรากินอาหารเล่นนะครับ อีก10วิเขาจะ reset นะเดี๋ยวผมจะเล่นอีกรอบหนึ่งให้ท่านผู้ชมดูนะครับตอนนี้คือเขา reset แล้วนะ อันแรกตอนนี้เปลี่ยนเป็น banana นะครับ ซึ่งผมว่าไม่น่าจะอยู่จุดเดียวกันนะตอนนี้คือผมเจอโดนัทแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาโดนัทขึ้นไปกันนะ น้องโดนัท ซึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าแมลงสาบสามารถยกโดนัทใหญ่ยักษ์ขนาดนี้ได้ยังไงก็ว่าแล้วมันเป็นเกมนะครับตอนนี้ผมเจอโดนัทแล้วนะครับอันนึงแล้วก็เจออะไรก็ไม่รู้ไม่น่าจะสำคัญแล้วก็เจอขนมปังนะครับขนมปังนี่น่าจะอันที่2น่าจะใช่นะครับเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปกัน เอาขึ้นไปทางนี้นะครับ โอเคได้แล้วนะครับต่อไปนะครับก็หาของต่อไปนะผมว่าผมจะไปหา banana ก่อนนะครับเพราะมันอยู่อันแรกนะอย่าให้มันดูแบบเรียงๆกันสวยๆอะไรอย่างนี้นะมันอยู่ที่เดิมหรือเปล่าโอ้ตอนนี้ผมเจอ lollipop แล้วนะครับเดี๋ยวเอา lollipop ไปก่อนหูยระหว่างทางนี้เราเจอกันแบบ ผุบๆเลยเนาะนี่ครับเดี๋ยวเราก็ปีนขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม โอ้โหตอนนี้น้องแมลงสาบของเรารวยขนมมากเลยนะครับผมต้องทำเสียง POV เป็นแมลงสาบด้วยไหม <laughs> ตอนอุ้ยเหมือนนวดหล่นเลยอะไรก็ไม่รู้ครับเมื่อกี้นี้ตอนนี้นะครับเราก็หา lollipop เจอแล้วนะครับเหลือแค่อ้าวตอนนี้มีคนหายอันเจอแล้วเหลือคุกกี้ banana นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งป๊อปคอร์นนะโอเคเดี๋ยวเราไปหานี่อื่นกันต่อนะครับระหว่างทางนี้จะเจออะไรก็ไม่รู้นะครับเหมือนเป็นการเดาสุ่มมากเลยตอนนี้มีอะไรไหมไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชมว่างเปล่ามีแต่คำว่างเปล่า เดี๋ยวเราลองลงไปข้างล่างกันคือผมเล่นเกมนี้ผมรู้สึกจะอ้วกไงไม่รู้นะครับโอ้นี่ไงเราเจอคุกกี้แล้วผมว่าผมน่าจะอ้วกเพราะมุมมองมันนี่แหละครับมันกลับด้านไปกลับด้านมานะอันนี้ไงครับเราเจอคุกกี้แล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเอาคุกกี้ไปกันนี่อยู่ใกล้ๆมนุษย์เลยทั้งที่รู้ว่าโดนตัวไม่ได้ไอ้ที่ติดตูดมันนี่ มันคืออะไรครับท่านผู้ชมที่ติดอยู่ที่ก้นแมลงสาบนะครับของเราตอนนี้ของเรากำลังหนีบอยู่นะมันคืออะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชม พูดแยงมากหรือมันหนวดมันนะครับแต่หนวดก็ไม่ได้ยืดยาวขนาดนั้นนะอะไรก็ไม่รู้ตูดมันนะครับโอเคเดี๋ยวเราเอาคุกกี้ขึ้นไปกันนะครับโอ้ อยากรู้จริงๆแมลงสาบมันกินคุกกี้ได้เหรอท่านผู้ชม
เออจริงๆผมกินไม่ได้หรอกครับแต่ผมแค่เอามาประดับเฉย
ไม่น่าใช่นะครับท่านผู้ชม โอเควางแล้วครับตอนนี้เหลือแค่ banana เท่านั้นนะครับผมว่ามันก็ออกจะใหญ่นะแล้วมันไปหลบอยู่ไหนนี่ banana อุ้ยผมเจออะไรไม่รู้ อะไรอ่ะอ๋อ item นะครับซึ่ง มาขายกันแบบนี้ <laughs> ไม่มีตังค์แล้ว banana มันอยู่ไหนครับเนี่ยอันตั้งเบลเริ่มมันหายไปไหนแล้วครับ อุ้ย <laughs> ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงก๊อกเมื่อกี้ก็คือคอผมเองนะครับมันเมื่อยมากเลยนะตอนนี้กำลังเครียดกับการหาขนมให้แมลงสาบอยู่นะครับแล้วนี่เจ้ากินเยอะขนาดนี้เลยเหรอเจ้าแมลงสาบ
ใช่ครับผมกินกันหลายคนโอ๊ยมึนละ
คนเล่นเกมก็เริ่มมึนตามแมลงสาบแล้วนะครับมีเปล่า banana ไม่มีเฮ้ยคนหาหมดแล้ว โอ้โหง่ายๆเลยครับอ่ะก็สำหรับเกมคร่าวๆนะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะซึ่งมันก็ค่อนข้างสั้นนะครับเพราะมันไม่ได้มี story หรือมันไม่ได้มี gameplay อะไรให้เล่นมากมายนะก็คือการหาตาม list นี่แหละครับง่ายๆนะแต่ก่อนจากไปคลิปนี้มันแค่7นาทีเองนะท่านผู้ชมคือมันแบบมันสั้นมากยังไม่ถึง8นาทีเลยเดี๋ยวผมจะพาไปทวนก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับมีพวกคนอะไรอยู่นะมีคนนอนอยู่ที่โซฟาซึ่งโดนก็ตายนะครับแล้วก็จะมีฟุตบอลสเก็ตบอร์ดก็พวกอะไรต่างๆนะครับเป็นห้องครัวนะเนี่ยผมโอ้ฝรั่งเขาห้องครัวนี่เขาอยู่กันกลางบ้านเลยนะน่าจะเป็นวัฒนธรรมเขานะครับอุ้ยข้างหลังนั้นมันมีอะไรผมไม่เคยเข้าไปดู โอ้มันคืออะไรเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะนี่ผมเดาน่าจะไมโครเวฟนะครับท่านผู้ชมอ่ะแล้วถัดไปอุ้ยอะไรอะ เฮ้ยแมลงสาบบินไม่ใช่ปีนขึ้นไปนะครับห้องต่อไปนะครับก็น่าจะเป็นห้องน้ำนะซึ่งไม่มีประตูกั้นใดๆเลยนะหรือว่าประตูอันนี้อาจจะเป็นประตูนะครับ แล้วก็มีบันไดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็มีโถส้วมอยู่อันนึงนะ ส่วนนี้นะครับก็จะเหมือนเป็นห้องทำงานหรือเปล่านะนี่ผมไม่แน่ใจผมเห็นเป็นโต๊ะนะครับมันจะเป็นห้องทำงานนะครับแล้วก็ห้องต่อไปนี่เดาไม่ยากเลยครับห้องอะไรห้องนอนนะครับท่านผู้ชมส่วนห้องนี้ไม่รู้ห้องอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ห้องนี้ห้องนอนนะนี่ห้องนอนห้องนอนก็จะมีคนนอนอยู่นะครับเพราะมันคือห้องนอนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้คนเขาหาของกันเจอเพียบเลยแล้วเรามานั่งทัวร์บ้านให้เขาหากันไปนะครับโอ้ อะไรครับเนี่ยแมลงสาบสามารถบินได้เนี่ยนะครับเป็นอะไรที่เศร้าเท่าใจมากเลยครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบน้องแมลงสาบตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วยนะครับ <laughs> เสียงยังเข้มอ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับอ่ะบ๊ายบายสวัสดีครับแมลงสาบขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายอุ้ยมึนไปหมดแล้วรูปมันกิ้ง